สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Necross Melphist เนี่ยก็จะมารีวิว Daredevil Born Again ซึ่งเป็นซีรีส์ของ Marvel ที่ผมรู้สึกว่าผมอวยตั้งแต่ดูตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ในโรงภาพยนตร์นะครับ พอดีไปดูรอบสื่อมาแล้วรู้สึกว่านี่น่าจะเป็น Daredevil ที่เดือดกว่าที่เคยเป็นมานะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดู Daredevil มาก่อนเลย ไม่เคยรู้จักตัวละครนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมขอเล่าประวัติคร่าวๆกันละกันสำหรับเวอร์ชัน MCU นะฮะที่มีในซีรีส์นะครับผมคือตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็เป็นเด็กปกตินี่แหละ แล้วเขาก็อาศัยอยู่กับคุณพ่อของเขาที่เป็นนักมวยนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งครับจุดพลิกผันก็ได้เริ่มเกิดขึ้น คือด้วยความที่แมทธิวเมอร์ด็อกหรือว่าแมทเมอร์ด็อกเนี่ยเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามมากๆนะครับและในวันหนึ่งเขาได้ไปช่วยคนแก่นะครับจากการถูกรถบรรทุกชน ซึ่งรถบรรทุกคันนั้นนะครับดันเป็นรถบรรทุกสารเคมีทำให้ตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแมทถูกสารเคมีกระเด็นเข้าตานะฮะทำให้เขากลายเป็นเด็กตาบอดมาตั้งแต่นั้นนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับหลังจากที่สูญเสียการมองเห็นแล้ว เขาได้พัฒนาประสาทสัมผัสอื่นขึ้นมาแทนนะครับสำหรับพลังพิเศษที่แมตต์เมอร์ด็อกได้มาเนี่ยคือการพัฒนาระบบประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยมขึ้นนะครับคือมองไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยมองเห็นได้ดีกว่าคนที่ดวงตาปกติอย่างเราๆซะอีก สมมติว่าตอนนี้ผมกำลังมองไปที่กล้อง แล้วคุณก็มองไปที่จอและเห็นผมใช่ไหมระยะการมองเห็นคุณก็จะแค่ประมาณนี้ แต่ว่าของ Daredevil เนี่ยหรือว่าของ Matt Murdock เนี่ยเขาสามารถเห็นห้องทั้งห้องเนี้ย ได้เลยและรู้ด้วยว่าอะไรวางอยู่ตรงไหนโดยที่ไม่ต้องมองด้วยซ้ำคือมันเป็นการสัมผัสได้แบบ เหมือนเป็นคลื่นโซน่าเหมือนค้างคาวอะไรเงี้ยฮะเขาจะสัมผัสพื้นที่ได้โดยรอบ นอกจากนี้ยังสัมผัสได้ยันความหนาแน่นของอากาศที่คนปกติเนี่ยเขาไม่รู้ไม่สัมผัสว่าแบบเฮ้ยตรงนั้นมีแก๊สตรงนี้แบบเป็นออกซิเจนปกติอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็สัมผัสได้ที่สำคัญเนี่ยหูก็ดีขึ้นนะครับการได้ยินของเขาเนี่ยก็เหนือมนุษย์ปกติ ถ้าเกิดคุณได้ดูซีรีส์เนี่ยคุณจะเห็นเขาใช้ความสามารถในการฟังเนี่ยบ่อยมากๆจมูกในการดมกลิ่นก็แบบดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้พลังต่างๆมานะครับแมตต์เมอร์ด็อกก็ถูกสอนโดยสติ๊กนะครับซึ่งเป็นนักรบเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ขององค์กรองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่าเชสนะครับซึ่งองค์กรเชสเนี่ยมันจะเป็นศัตรูกับแก๊งหัตถาหรือว่าแก๊งเดอะแฮนด์นะครับซึ่งลงลึกไปกว่านี้เนี่ยมันจะงงนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าหลังจากที่ได้พลังพิเศษมานะครับแล้วก็ถูกฝึกสอนโดยปรมาจารย์ที่ชื่อว่าสติ๊กเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นมาเป็นนักเรียนกฎหมายและได้กลายเป็นศาลเตี้ยที่ชื่อว่า Daredevil นั่นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับใน Daredevil Born Again เนี่ยมันมีการใช้คำว่าศาลเตี้ยหรือว่า Vigilante กันเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งคำว่าศาลเตี้ยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบศาลพระภูมิที่มีเสาแบบสั้นๆ หรือว่าศาลพิจารณาคดีที่แบบว่ามีชั้นเดียว แต่ว่าศาลเตี้ยเนี่ยก็คือพวกฮีโร่นอกกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดเป็นฮีโร่ในกฎหมายเนี่ยคุณผู้ชมที่เคยดู Civil War มาแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีการขึ้นทะเบียนฮีโร่หรือว่าฮีโร่บางคนที่ทำตามรัฐบาลอย่างเช่นกัปตันอเมริกาหรือว่า US Agent นะครับก่อนหน้านี้ที่เขาพยายามที่จะเป็นนะเป็นฮีโร่ของรัฐบาลอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะทำงานอยู่ในภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ว่าพวกศาลเตี้ยเนี่ยก็คือใครก็ตามนะครับที่ลุกมาผดุงความยุติธรรม พิพากษาอาชญากรโดยไม่ได้ใช้ระบบของความยุติธรรมตำรวจศาลหรือใดๆก็ตาม คือใส่ชุดใส่หน้ากากออกไปกระทืบต่อยตีปุปะกันเลย แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศาลเตี้ย ซึ่งเอาจริงๆฮีโร่ศาลเตี้ยในเรื่องนี้ก็มีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Daredevil เอง Punisher Swordman นะครับ จริงๆกามาลาข่านหรือว่า Miss Marvel เนี่ยก็นับเป็นศาลเตี้ยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแหมก็คนมันจะเป็นฮีโร่อะใจมันอยากจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอะมันจะทำยังไงได้ ก็เลยใส่ชุดออกไปลุย เนี่ยพวกนี้ก็คือศาลเตี้ยทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Daredevil Born Again ที่เพิ่งจะจบไปใน Disney Plus Hotstar เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีนะครับหลังจากที่เว้นช่วงจากซีซั่น 1 2 3 มานานมากๆนะครับสำหรับซีซั่น 1 2 3 เนี่ยก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ของซูเปอร์ฮีโร่ที่เดือดมากๆนะครับแฟนๆ หลายๆ คนก็คงจะติดตากับภาพลักษณ์นั้นของ Daredevil หรือว่า Matt Murdock แต่ว่าทีเนี้ยพอเริ่ม Daredevil Born Again ปุ๊บเนี่ยเรื่องมันกลายเป็นว่า Matt Murdock ดันไม่อยากจะกลายเป็น Daredevil ซะอย่างนั้น มันเหมือนแบบ ตัวซีรีส์เตะตัดขาคนดูคือเหมือนแบบ คือทุกคนก็จับตาดูว่าเฮ้ยพอ Marvel Studio กลับมาทำเนี่ยมันจะไปได้ถึงขนาดไหนความเดือดจากของเดิมที่สืบทอดมาถึงตอนนี้ความรุนแรงความโหดมันจะได้ถึงเลเวลไหนมันกลับโดนเตะตัดขาตั้งแต่ตอนแรกนะครับซึ่งก็แน่นอน Born Again นะครับซึ่งชื่อซีรีส์เนี่ยนำมาจาก comic Daredevil Born Again ในปี 1986 นะครับของ Frank Miller ซึ่งใน comic ในช่วงนั้นเนี่ย Kingpin เนี่ยรู้ว่า Daredevil คือ Matt Murdock และ Kingpin ก็เปิดโปงเรียกว่าเล่นงานแมตต์ซะจนแบบยับหมาเรียกว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากแม้ว่าในซีรีส์นะครับจะไม่ได้นำบริบทเดียวกันมาใช้แต่ว่ามันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการล้มและก็ลุกขึ้นอีกครั้งตามชื่อ Born Again นั่นเองนะฮะเอาจริงๆตอนที่ผมดูตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมว้าวนะคุณเชื่อไหมว่าตอนที่ผมได้เห็น Daredevil เนี่ยใช้ Billy Club นะโยนแล้วโหนไม่ตามตึกอะผมรู้สึกว่า นี่แหละจิตวิญญาณของ Daredevil ใน comic ที่มันผสานรวมกับเวอร์ชั่นคนแสดงมันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันขนลุกมากๆ แต่หลังจากนั้นนะครับในช่วงต้นของตอนแรกเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่เศร้าสะเทือนใจจนแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยเลิกเป็น Daredevil เพราะว่าเขาเจ็บปวดกับเหตุการณ์นั้นน่ะต้องบอกเลยว่าซีนที่เขาทำมาดีมากๆ การลำดับภาพเนี่ยโคตร art คือผมไม่ได้เรียนฟิล์มนะ แต่ผมสัมผัสได้ถึงสัญญะง่ายๆที่เขาใส่มาในหนัง ยกตัวอย่างเช่น เขาฉายไปที่โต๊ะ แล้วโต๊ะมันเป็นกระจก สะท้อนให้เห็นแบบหลอดไฟวงกลมบนหัวคิงพินอ่ะอ๋อวิลสันฟิสในตอนนี้นี่เขาเหมือนเขากำลังชุบตัวมาเล่นการเมือง ดูเป็นเทวดาอะไรแบบนั้น โอเค ปีศาจพังทลายแล้วคนร้ายก็จะกลายเป็นเทพเจ้าเป็นเทวดา เรียกว่า Daredevil นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล MCU ที่ยิ่งใหญ่ได้แบบไร้รอยต่อเลย และตอนนี้ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มดู Daredevil Born Again นะครับ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ก่อนๆทั้งหมดนะฮะ มีให้ดูใน Disney Plus Hotstar ด้วย อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผมจะบอกว่าส่วนตัวนะครับใน Daredevil Born Again เนี่ย ผมชอบ Kingpin หรือว่า Vincent D'Onofrio เนี่ย โคตรๆเลยว่ะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็น the แบกของซีรีส์อีกคนหนึ่งที่ถ้าไม่มีเขานะ ซีรีส์มันคงหมดความเข้มข้นไปเยอะ คือถ้าจะบอกว่า Daredevil เนี่ยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของ comic Kingpin ก็เช่นกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีความเป็น comic ในเวอร์ชั่นคนแสดง แบบไม่ได้เสียอัตลักษณ์หรือว่าอรรถรสเดิมๆของตัวละครในจักรวาล MCU ไปเลย สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาให้ตัวละครไม่ว่าจะเป็นจะเลือกใส่สูทไปหาเสียงอะไรเงี้ย คือปกติเราจะชินกับ Kingpin ในเวอร์ชั่นสูทสีขาว ในเวอร์ชั่นพ่อนักบุญชุดขาว แต่จริงๆแล้วซ่อนเบื้องหลังดำมืด เป็นเจ้าพ่อในโลกใต้ดินคำว่า Kingpin เนี่ยมันแปลว่าตัวเอตัวพ่อในวงการอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือแบบเป็นหมุดสำคัญที่ถ้าเกิดคิดถึงวงการนี้ก็จะต้องคิดถึงคนคนนี้นี่แหละครับคือ Kingpin ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ย Kingpin ก็เป็นแค่คนธรรมดาตัวใหญ่ๆ เป็นเจ้าพ่ออาชญากรรม ต้องเล่าอย่างนี้ครับ คือ Kingpin เนี่ยหรือวิลสันฟิสเขาโตขึ้นมาในครอบครัวที่แบบใช้ความรุนแรงกับลูกอ่ะพ่อเขาก็จะเมานะครับแล้วก็ทุบตีนะครับจนกระทั่งวิลสันฟิสในตอนเด็กเนี่ยทำปิตุฆาต และจากนั้นก็ค่อยๆ keep connection นะครับ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อของโลกใต้ดิน เรียกว่าถ้าเกิดครอบครัวเนี่ยไม่ได้ใช้ความรุนแรงก็คงจะไม่ก่อกำเนิดปีศาจตัวนี้ขึ้นมา และที่ผมชอบวินเซนต์มากที่สุดนะครับ คือเขาแสดงดีนะ คือเขาสลัดคราบเจ้าพ่ออาชญากรนะครับ มาเป็นนักการเมืองนะเป็นผู้ว่ารัฐนิวยอร์กนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องพยายาม หันหลังให้สิ่งเลวๆที่ตัวเองเคยทำอ่ะแต่ว่าด้วยความเป็นตัวเขาอ่ะด้วยความเป็นคิงพินอ่ะคุณลองสังเกตดูนะเวลาที่เขารู้สึกแบบไม่พอใจหรือแบบว่ามีอะไรขัดใจเขาอ่ะสันดานเดิมมันจะออกด้วยการแบบเขาจะขยับมือแบบ อยากจะขยี้อยากจะแบบ ใช้ความรุนแรงซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเวลาทีมที่แบบทีมหาเสียงทำให้ไม่ถูกใจก็มือไม้ก็จะขยับแล้วใครพูดไม่เข้าหูก็มือไม้ก็จะขยับแล้วมันเป็นการใส่กริยาง่ายๆอ่ะที่ทำให้เราเข้าใจว่าแบบ คือตอนนี้แบบถึงเขาจะไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่เขาคงรู้สึกว่าสะกดกลั้นอารมณ์พอสมควรคือ Daredevil Born Again เนี่ยถ้าจะให้ผมชมนะผมต้องชมตรงที่เขาเนี่ยถ่ายทอดวิญญาณของ Marvel ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของ Daredevil กับ Kingpin เท่านั้นนะฮะแต่ว่าในจักรวาล MCU เนี่ยคุณก็รู้ว่ามันมีตัวละครมากมายแต่ซีรีส์แบบนี้มันทำให้รากฐานของจักรวาลแน่นขึ้นมันได้เห็นชีวิตมันได้เห็นผู้คนมันได้เห็นการดำเนินชีวิตของคนที่เป็นฮีโร่คนที่เป็นวายร้ายรวมถึงผู้คนทั่วไปที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองด้วยซึ่งซีรีส์หลายๆเรื่องใน Disney Plus Hotstar เนี่ยเขากำลังทำหน้าที่นี้อย่างแข็งขันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูไม่ใช่เฉพาะ Daredevil Born Again นะอยากให้ดูทุกเรื่องเลยเพราะว่าเราจะได้สัมผัสถึงบริบทสังคมในสเกลที่มันลึกลงไปอีกมันไม่ใช่แค่ระดับประเทศหรือระดับจักรวาลหรือ Cosmic Being อะไรแบบนั้นมันได้เห็นความเป็นคนคือในเรื่องนี้นะครับก็จะมีศาลเตี้ยนะฝั่งศาลเตี้ยได้เป็นฮีโร่นะก็จะเห็น White Tiger หรือว่าเฮกเตอร์อายาล่านะครับแล้วก็หลานสาวที่จะมาเป็น White Tiger คนที่2เหมือนใน comic นั่นก็คือแองเจล่าเดลโทโรนะครับแล้วก็มีตัวละครเก่าๆที่ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ของ Hawkeye นะครับอย่าง Swordman เนี่ยก็โผล่มาด้วยนะฮะส่วนทางฝั่งตัวร้ายก็จะมีมิวส์นะครับแล้วก็มีบูไซที่จะเข้ามาเติมสีสันทำให้จักรวาลนี้มันไม่ได้มีตัวร้ายแค่คนเดียวอ่ะมันมีคนดีมันมีศาลเตี้ยในสังคมที่พร้อมจะออกมาต่อสู้แต่ว่าพวกที่เลวร้ายเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับมันเป็นการปรากฏตัวที่สมน้ำสมเนื้อและมันจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะครับที่จะส่งต่อไปถึงอนาคตและการที่พวกฮีโร่เนี่ยเสียท่าเนี่ยมันยิ่งแสดงให้เห็นว่า คิงพินเนี่ยเขาฉลาดคือคิงพินใน comic เนี่ยเป็นตัวละครที่ฉลาดมากๆนะครับเขารู้จักใช้คนเขารู้จักการกุมจุดอ่อนและรู้ว่าจะทำอย่างไรผู้คนถึงจะได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้น ผมชอบมิตินี้ของ Kingpin มากๆถ้าจะให้พูดอีกกี่ทีผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมจากทั้งหมดที่พูดไปนะครับ9ตอนทั้งหมดเนี่ยตอนที่มีฉากพระบู๊กันนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เดือดดีนะแต่คุณเชื่อไหม ตอนที่ผมชอบที่สุดเนี่ยมันเป็นตอนธรรมดาธรรมดาอย่างตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนที่แมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือเฮกเตอร์อายาล่าให้พ้นจากความผิด คือมันเป็นการแสดงให้เห็นบทบาทอีกด้านหนึ่งที่แมตต์เมอร์ด็อกเป็นนะครับในฐานะของทนายความ เขาว่าความยังไงมันมีกึ๋นมีการกักตัวพยาน มีการและใช้ลูกล่อลูกชน ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังที่แบบเปลี่ยน mood ไปเลย แล้วก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งที่แมตต์เมอร์ด็อกเป็นจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขยายความถึงหน้าที่ทนายความของแมตต์ได้มากขนาดนี้และเห็นภาพชัดขนาดนี้ ซึ่งตอนที่ 3 เนี่ยโอเคผมเชื่อแล้วว่าแมตต์เมอร์ด็อกเป็นทนายขั้นเทพจริง เป็นทนายที่เก่งจริงๆ ส่วนมิลส์นะฮะตัวร้ายอีกคนหนึ่งใน Daredevil Born Again ที่ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความคล้าย comic แล้วก็แสดงให้เราได้เห็นถึงความสยดสยองได้ชัดเจนกว่าใน comic ด้วยซ้ำอ่ะมันเหมือนแบบคนโรคจิตที่มันถูกปลดล็อกทางความคิด และเลือกที่จะสะท้อนงานศิลปะของตัวเองด้วยเลือดของคนอะไรแบบนี้คือมิลส์ในการ์ตูนที่เป็นตัวละครต้นฉบับเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็งานศิลปะที่เขาแสดงให้เห็นทั่วทั้งเมืองเนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากชองมิเชลบาสเกียนะครับศิลปินชื่อดังผู้ล่วงลับด้วย เอาเป็นว่าอนาคตของตัวละครนี้เนี่ยก็ยังละสายตาไม่ได้นะครับ อยากให้ติดตามกันต่อไป และถ้าพูดถึงตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนที่ผมชอบที่สุด ตอนที่ไม่ชอบคือตอนไหน ตอนที่ 5 นี่แหละ มันดูแล้วมันโหวงโหวงคือผมไม่ได้เกลียดและผมก็ไม่ได้บอกว่ามันแย่นะ แต่ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ย เวลาซีรีส์ 9 ตอนเนี่ยมันเป็น 9 ตอนที่มีค่ามากๆนะ และทุกตอนเนี่ยมันควรจะเป็นการผลักดันเนื้อเรื่องให้ไปข้างหน้า หรือว่าทวีความเข้มข้นของตัวละครอื่นๆ ที่มันควรจะไปขยี้ แต่ว่าตอนที่ 5 ซึ่งเป็นตอนกึ่งกลางของซีรีส์เนี่ยเขาดันไปเลือกที่จะให้แมตต์เมอร์ด็อกเข้าไปพัวพันกับเหตุปล้นธนาคารนะครับเรียกว่าตอนนั้นทั้งตอนเนี่ยเส้นเรื่องหลักแทบจะไม่ได้กระดึบไปไหนเลยนะครับ น่าจะแบบมีแบบนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆผมแค่รู้สึกเสียดาย แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเราก็ยังได้เห็นปฏิภาณไหวพริบของแมตต์เมอร์ด็อกนะครับที่เข้าไปช่วยกันแก้ปัญหา ซึ่งมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกแบบขัดตาขัดใจนิดหน่อยยกตัวอย่างเช่นแหมแบบคนปวดฉี่อ่ะโจรก็ดูแบบใจดีไปหน่อยทำให้แมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยเข้าไปแก้ไขสถานการณ์เปิดโอกาสให้พลิกเกมอะไรแบบนั้น แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตอนที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าการที่เราได้เห็นตัวละครอย่างยูซุฟข่าน ซึ่งเป็นพ่อของกามาลาข่าน หรือว่ามิสมาเวลเนี่ยมันก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งนะที่ตอกย้ำว่าเฮ้ย Daredevil เป็นส่วนหนึ่งของ MCU แล้วจริงๆ และคุณลองคิดถึงตอนที่วันหนึ่งนะครับมิสมาเวลกับ Daredevil ได้เจอกันนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น moment ที่ดีแล้วเจ๊กามาลาก็คงจะกรี๊ดแตกตามระเบียบด้วยความที่เป็นติ่งซูเปอร์ฮีโร่นะพอเจอซูเปอร์ฮีโร่เขาก็จะแบบ ก็คงจะเหมือนเราอะถ้าได้เจอพวกซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริงก็คงวูว้าวถ้าพูดถึงความประทับใจของฉากต่างๆนะครับมันก็จะมีฉากที่ชอบมากๆก็คือตอนที่แมตต์เมอร์ด็อกตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับวิลสันฟิสและทั้งคู่เนี่ยก็ไปนั่งอยู่ในร้านอาหารและพูดคุยกันคือ dialogue นั้นที่คุณได้เห็นแม้กระทั่งใน trailer เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการเผชิญหน้าของสองคู่ปรับที่ดูนิ่งๆแต่มันมีอะไรอัดแน่นอยู่ในนั้นมากๆเลยคือถ้ามันลุกมาซัดหน้ากันผมก็ไม่แปลกใจอ่ะนึกออกไหมเพราะว่า คือจริงๆแล้วสำหรับวิลสันฟิสเนี่ย Daredevil หรือว่าแมตต์เมอร์ด็อกมันก็ทำไว้แสบเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีบ่นๆนะฮะว่าแบบฉันสูญเสียทุกอย่างเพราะไอ้คนนี้เลยนะเพราะฉะนั้นความแค้นที่มันอยู่ในอกเนี่ย มันต้องมากมายมหาศาลเกินจินตนาการแต่ทีนี้ด้วยความที่เขาพยายามจะชุบตัวเป็นคนดีไงมันก็เลยแบบก็ได้แต่เห็นเขาขยับมืออยากจะขยี้แกให้แหลกคือมันก็เป็นแบบนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นบทสนทนาที่ทรงพลังฉากหนึ่ง ในจักรวาลมาเวลที่มันเคยมีนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้ก็คือเรื่องเคมีระหว่างวาเนซ่ากับวิลสันนะครับสองสามีภรรยาสุดวิปริตมันเป็นคู่ผัวตัวเมียที่ ศีลเสมอกันน่ะแล้วก็เคมีระหว่างทั้งสองคนน่ะมันก็มีฉากที่ผมประทับใจนะที่วาเนซ่าเนี่ยให้คนไปยิงวิลสันแล้ววิลสันก็ให้คนซ่อนอยู่ในเงาแล้วออกมายิงสวนอะไรเงี้ยมันมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมแม้กระทั่งจะเอาชีวิตกันแต่ก็เขาก็ยังรักกันน่ะมันได้เหรอวะซึ่งเอาจริงๆวิลสันฟิสเขาเป็นอย่างนั้นครับต่อให้วาเนซ่าจะแบบจะคิดร้ายต่อเขาหรือจะยังไงแต่ว่าด้วยความที่เขาเคารพต้นฉบับมากๆเนี่ยวิลสันฟิสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบ รักเมียโคตรๆอ่ะรักแบบรักอ่ะเหมือนที่คุณเคยไปดูกัปตันอเมริกา Brave New World อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงมันจะเป็นบริบทที่คล้ายๆกันและจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นสำหรับนายพลแทเดียสรอสกับเบ็ตตี้รอสเนี่ยนายพลแทเดียสหรือว่าเรดฮอคเนี่ยก็เป็นคุณพ่อที่แบบโคตรจะรักลูกสาวเลยอ่ะรักมากๆจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบแค่นี้เหรอสำหรับคุณคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าเป็นแฟน comic หรือว่าคนที่ได้อ่าน comic เนี่ยคุณจะรู้ว่าไอ้ตัวละครแบบเนี้ยมันจะรักแบบ รักหัวปักหัวปามรักแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ยอมหมดฉันยอมแล้วอะไรแบบนั้น อีกเรื่องนึงที่ผมประทับใจเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องมันคงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหลายๆคนนะแต่ว่าผมชอบมากๆก็คือการใช้สีในการบ่งบอกอัตลักษณ์ของตัวละครอย่างเช่นตอนท้ายๆของตอนที่2ป่ะที่ แมตต์เมอร์ด็อกกับคิงพินคิงพินยืนอยู่บนยอดตึก และแมตต์เมอร์ด็อกก็ยืนหลังจากที่วิลสันฟิสได้รับชัยชนะแล้วอะไรเงี้ย คือฉากของแมตต์เมอร์ด็อกมันจะเป็นสีแดง ซึ่งเป็นสีของ Daredevil มันจะมีการใช้สีแบบเนี้ยให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ รวมถึงฉากที่บูไซปรากฏตัวก็มีการใช้สีเพื่อบ่งบอกตัวละครเช่นเดียวกัน คือมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เขาจงใจใส่เข้ามาและทำให้ผมรู้สึกว่าผู้กำกับนี่เขาใส่ใจมากๆเลยนะสำหรับซีนที่ผมชอบอีกซีนหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นตอนที่ 9 ตอนที่ Daredevil กับ Punisher เนี่ย tag team นะครับต่อกรกับพวกวายร้าย พวกทีมตำรวจพิเศษที่ Wilson Fisk ก่อตั้งขึ้นมาให้ไล่ล่าพวกศาลเตี้ย คือฉากเนี้ยมันสะท้อนตัวตนของ2ซูเปอร์ฮีโร่เลย เพราะว่า Daredevil เนี่ยไม่ได้สนับสนุนการฆ่า ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นมาก่อน Daredevil Born Again แล้ว ส่วน Punisher ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ผู้ลงทัณฑ์คนนี้นะครับเขาไม่มีสีเทา เขาเป็นตัวละครที่เหมือนไม่มีสีเทาอยู่ในชีวิตน่ะ คือถ้าไม่ดำก็ขาวไปเลย แล้วก็ไม่มีอาชญากรคนไหนที่สมควรจะได้โอกาสอ่ะ คือคนเลวก็คือตายอย่างเดียวสำหรับเขาคือกูไม่สน พอพูดถึงคำว่ากูมึงเนี่ยผมต้องบอกงี้ ใครที่เลือกจะดูแบบซาวด์แทร็กอะเสียงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านซับอะพากย์ไทยเขาเดือดมากเลยนะคำว่ากูมึงคือแบบคำผรุสวาทนี่คือจัดเต็มแล้วมันแบบมันโคตรสะใจอะมันไม่มีกั๊กอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆสำหรับซีรีส์นี้ และแน่นอนนะครับ แม้ว่าคลิปนี้จะเป็นการรีวิวความรู้สึกหลังดู Daredevil Born Again เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึง Easter Egg มากนักนะครับ มันมีอันนึงในตอนที่ 9 นะครับ ตอนที่ Daredevil กับ Karen Page เดินทางไปดูแฟ้มสำเนาของ Foggy Nelson ที่โกดัง เลขโกดังถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ มันจะเป็นเลข 266 นะครับ กล้องเขาก็แพนแบบแพนแช่อย่างจงใจอ่ะ เหมือนจะให้เรารู้ว่ามีอะไรสักอย่าง เลข 266 เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง เลข 266 เนี่ยก็คือ Daredevil นะครับ ฉบับที่ 266 ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1989 ซึ่งเนื้อหาในเล่มนั้นนะครับ ก็จะเป็นตอนที่แมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยอยู่ในช่วงตกต่ำของชีวิตนะครับ สูญเสียทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยความยุติธรรมมันไม่เคยอยู่เคียงข้างฉันเลยนะฮะ แล้วเขาก็เดินตุปปัดตุเป๋เข้าไปในบาร์นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสนั่งดื่มกับคนคนหนึ่งนั่นก็คือเมฟิสโต และบทสนทนาระหว่างทั้งคู่นะครับ มันก็เหมือนเป็นบทสนทนาเชิงปรัชญา โดยเมฟิสโตเนี่ยพยายามจะทดสอบศรัทธาของแมตต์เมอร์ด็อกว่าแบบให้ยอมรับในด้านมืดอ่ะให้ใช้ความรุนแรงไปเลยในเมื่อโลกมันไม่ยุติธรรมกับเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ดั่งใจก็ทำลายมันซะ แต่ว่าด้วยความหนักแน่นของจิตวิญญาณของแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมขายวิญญาณนะครับ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดในเล่มนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพรวมในใจของแมตต์ที่ถึงเขาจะเป็นศาลเตี้ยสวมหน้ากาก แต่เขาก็จะไม่ยอมฆ่าคน คือ เขามีปณิธานที่หนักแน่นมากๆ นั่นแหละผมถึงบอกว่ามันเป็น Easter egg ที่สะท้อนภาพรวมทั้งหมดในซีรีส์นี้ที่เราได้เห็นกันไป หลังจากที่ผมได้ระบายความรู้สึกทุกอย่างนะครับ หลังจากที่ได้ดู Daredevil Born Again ไปแล้วเนี่ยทีนี้ก็มาถึงข้อสรุปนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูไปมันส่งผลยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 8 เนี่ย ผมใช้คำว่าการสะสมพลังก็คงจะไม่เกินจริงนะครับ แล้วพอตอนที่ 9 เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันระเบิด มันไม่ต้องมีการ เก็บกดอะไรกันอีกต่อไปแล้ว ส่วนวิลสันฟิสที่เป็นผู้ว่านิวยอร์กเนี่ยก็ยอมรับตัวตนในฐานะคิงพินเช่นเดียวกัน สังเกตง่ายๆคือเขากลับมาใส่ชุดสีขาวแล้ว อีกตัวแปรหนึ่งที่มาทำให้มันเดือดขึ้นนะครับ นั่นก็คือแฟรงค์แคสเซิลหรือว่าพันนิเชอร์นะครับ คนนี้นี่ถ้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเดือดชัวร์ตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆของซีรีส์เดี่ยวของเขาเองเวลาเขาแบบเขาฆ่าเขาแทงมันจะมีเลือดแบบพุ่งๆออกมาผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้เห็นในซีรีส์นี้นะ เพราะว่าการดำเนินต่อของ Daredevil Born Again เนี่ย มันเป็นการเดินเรื่องที่แทบจะไร้รอยต่อเลย เพราะว่าตัวละครจากซีรีส์ตัวละครเก่าๆพวกนั้นน่ะก็มาด้วยคุณนึกออกไหมตอนที่ 9 เนี่ยมันกลายเป็น Big Bang ที่แบบระเบิดปึ้ม แล้วก็ขยายจักรวาลรอบๆตัว Daredevil ออกไปอีก ไม่ว่าจะเป็น BB Urich หลานสาวของเบนที่ตายไปแล้วที่ถูกคิงพินฆ่าไปแล้วเนี่ยก็กลับมามีบทบาทแองเจล่าเดลโทโรนะครับหลานสาวของไวท์ไทเกอร์ก็ในอนาคตก็คงจะเตรียมขึ้นเป็นไวท์ไทเกอร์คนต่อไปสวมเครื่องรางแห่งพลังอะไรก็ว่าไป และที่สำคัญเหล่าศาลเตี้ยนะครับที่กำลังจะถูกไล่ล่าอย่างดุเดือดโดยกองกำลังของคิงพินเนี่ย จะต้องลุกขึ้นสู้แน่ๆในซีซั่นต่อไป เพราะฉะนั้นมันสมชื่อและมันสมชื่อ Born Again เพราะว่า Daredevil ล้มตั้งแต่ตอนแรกหมดอาลัยตายอยากอยากจะใช้ความยุติธรรมเท่านั้น แต่พอเขาพบว่าความยุติธรรมมันใช้ไม่ได้เนี่ยการเป็นศาลเตี้ยและลุกขึ้นสู้เนี่ยโดยมีกองทัพของตัวเองบ้าง มันก็เป็นการตอบโต้ที่สมน้ำสมเนื้อ การร่วมมือกันระหว่าง Daredevil และ Punisher เนี่ยมันทำให้เราสะใจอย่างช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ความรุนแรงที่ Kingpin แสดงออกมาเนี่ย มันน่าขนลุกอย่างไม่น่าเชื่อนะ อันเนี้ยผมไม่สปอยแล้วกันนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณดูแล้ว แล้วถ้าเกิดผมทำท่าเนี่ย คุณจะเข้าใจ ใช่ไหม ใช่ไหม ฉากนี้มันแบบ มันดูแล้วมันสยองแล้วมันน่าสะอิดสะเอียนแต่มันแบบ มันโคตรทำถึงเลยอ่ะแล้วความรู้สึกหลังดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคำแรกที่ขึ้นมาในหัวผมเลยคือซีซั่นต่อไปมาพรุ่งนี้เลยได้ไหมวะแต่อย่าลืมนะคุณห้ามลืมดู mid credit เด็ดขาดนะครับเพราะว่าผมอยากดูซีรีส์ต่อไปของไอ้หมอนี่โคตรๆเลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของความรู้สึกหลังดู Daredevil Born Again ของผมนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ได้ทำคลิปพูดถึงซีรีส์หรือว่าหนัง Marvel มานานมากๆและด้วยความประทับใจของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า ทำซะหน่อยก็ดีเพราะว่าผมก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าคุณผู้ชมที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรคิดเหมือนกันไหมมีตอนไหนที่ชอบบ้างและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ Daredevil เนี่ยมีให้คุณดูทุกซีซั่นเลยยัน Daredevil Born Again ใน Disney Plus Hotstar นะครับยังไงก็ไปดูกันเยอะๆเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่มันยอดเยี่ยมนะมีอีกหลายเรื่องเลยโลกิ Moon Knight Agatha All Along และอีกหลายๆเรื่องเลยที่ดูแล้วประทับใจมากๆนะครับวันนี้จบลงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้ไปละฮะบ๊ายบายจ้าฟู่